นี้ไปผมคิดว่าบนสถานการณ์แบบนี้เราเข้าใจนะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองก็พยายามที่จะ
ค่ะ คือพยายามควบคุมสถานการณ์แหละแต่ค่ะ
ควบคุมสถานการณ์ไม่เกิดข้อขัดแย้งซึ่งกันและกันเหล่านี้เข้าใจซึ่งเราก็เห็นเพราะว่าเรานี่อยู่ในการเคลื่อนไหวมาโดยตลอดแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปขัดแย้งกับใครนะแต่เราเห็นชาติกำลังเสียหาย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ก็เลยขึ้นมาทักท้วงโน่นนี่นั่นแล้วก็ให้เกิดใครอาจจะมองว่าเราไปขัดแย้งกับคนโน้นคนนี้เราจะมาปลองดองกันอย่างโน้นอย่างนี้อันนี้ยืนยันนะว่า
ค่ะ
เราไม่ได้ไปขัดแย้งกับใคร
ค่ะ
นะเราสังกัดอยู่กับประชาชนสังกัดอยู่กับผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชน
ค่ะ
โครงการทุจริตในโครงการต่างๆที่ผ่านมาก็วันนี้ก็ชัดเจน
ค่ะ
ว่าที่ผ่านมาประเทศชาติมันถูกบริหารในลักษณะที่มัน ปากว่าตากระหยิบ
ค่ะ
มันทำให้ผลประโยชน์ของประเทศชาติเสียหายความเหลื่อมล้ำมันมีมากช่องว่างระหว่างคนรวยกับจนมันมีเยอะสภาพโดยทั่วไปมันเป็นแบบนี้
ค่ะ
ดังนั้น จะให้เราไว้ใจได้ยังไงนั้นเราในฐานะที่ทำงานในรัฐวิสาหกิจเราเห็น
ค่ะ
กระบวนการในการเคลื่อนไหวกระบวนการในการทำงานของรัฐวิสาหกิจว่ามันมีประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างมหาศาลอย่างไรดังนั้นไอ้ปัญหาเหล่านี้ที่เขาพยายามจะทำลายรัฐวิสาหกิจอันนี้ผมคิดว่า
ค่ะ
วันนี้อย่าว่าแต่คนในสรสเลยกลุ่มคนที่เราทำงานร่วมกันเนี่ยก็รู้สึกอึดอัดเช่นเดียวกันว่าที่สุดแล้วมันจะไปยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็เลยสิ่งที่เสนอต่อจากนี้ไปก็ก็ถ้า หน่วยงานหรือทีมงานของนายกดูอยู่เนี่ยก็อยากอยากส่งเสียงไปถึงนายกด้วยเช่นเดียวกันว่าที่ทำแล้วแต่นี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะไป
ค่ะ อืม
ดึงดันหรือทำอะไรต่อรัฐบาลแล้วให้สบายใจได้
ค่ะ
นะแต่สิ่งที่เราอยากจะให้ความจริงต่อรัฐบาลก็คือว่า ฟังเสียงประชาชนบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันมีความสำคัญต่อชาติบ้านเมือง อย่าว่าแต่องค์การสุราองค์กรอื่นอีกหลายองค์กรที่ที่ เห็นบอกจะทำท่าจะโน่นนี่นั่นอยู่สารพัดอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีต้องต้องรับฟังแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็ยื่นหนังสือนะยื่นหนังสือไปถึงนายกรัฐมนตรีตั้งคำถามว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
คือเห็นมันมันรอยเหลื่อม
ค่ะ
มุมแต่ละมุมที่มันพูดกันไม่เหมือนกันไอ้โน่นนายกพูดไปทางไอ้ในกนรบางคนก็พูดไปทางนึง ก็ยื่นหนังสือไปตกลงว่าถามนายกว่า
ค่ะ
ตกลงไอ้การปฏิรูปรัฐวิสาหกิจตกลงจะเป็นยังไง
ค่ะ มีคำตอบไหมคะ
มีคำตอบก็ยังไม่มี
<laughs> ยังไม่มีคำตอบ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็หลังสุดก็มาตั้งเป็นบริษัทวิสาหกิจแห่งชาติที่จะตั้ง
ค่ะ
holding company อย่างที่บอกมีการพูดถึงกันแล้วก็ถามว่าตกลงเนื้อหาสาระข้างในมันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
เห็นอ้างอิงบอกว่าจะเป็นแบบเทมาเซกของสิงคโปร์
อืม ค่ะ
เห็นอ้างอิงบอกว่าจะเป็นกาซาน่าแบบมาเลเซีย นะและท้ายที่สุดมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง
อืม ค่ะ
ก็ ก็ยังไม่มีความชัดเจนออกมาว่าจะเป็นยังไงทำหนังสือไปตั้งแต่วันที่สิบเมษายน
อืม
เมื่อวานนี้สครก็ตอบมาแล้วแต่ว่าตอบก็ยัง
ค่ะ ก็ยังไม่ชัดอีกเหมือนเดิม
ก็ยังไม่ชัดอย่างท้ายสุดแล้วเราก็ตั้งคำถามว่าท้ายสุดแล้วการแปรรูปรัฐวิสาหกิจครั้งนี้มันจะนำไปสู่อะไรจะนำไปสู่การแปรรูปมันจะนำไปสู่การนำสมบัติของชาติไปขายรอบใหม่อีกหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ใช่
นี่คือปัญหา
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกันแล้วผมคิดว่า
อืม
คนที่เกี่ยวข้องกับรัฐวิสาหกิจไม่ว่าจะเป็นพนักงานนี่จำนวนไม่เยอะ สองแสน กว่าคนแต่ว่า
ค่ะ
คนที่ใช้บริการกับรัฐวิสาหกิจเนี่ย
อืม ทั้งประเทศ
ทั้งประเทศมากมายมหาศาลไฟฟ้าประปายา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องการขนส่งโทรคมนาคมทั้งหลายเกี่ยวข้องทั้งหมดดังนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้ามันเกิดมันสูญเสียไปเนี่ย นะครับแล้วนำไปสู่การ ขายชาติ รอบสองไม่ใช่เป็นการกล่าวหานะคือข้อกล่าวหาที่ข้อกล่าวหาเดิมๆจากรัฐบาลที่ผ่านมา
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ แต่นี่กำลังจะมองว่าอาจจะไปถึงจุดนั้นก็ได้ค่ะ
ว่า อาจจะไปถึงจุดนั้นก็ได้เพราะว่า ไม่รู้นะมันมันมีสัญญาณบ่งบอกบางสิ่งบางอย่างอยู่ซึ่งก็ ถ้าถ้าถ้าเห็นว่าที่ผ่านมามันผิดพลาดแล้วจะกลับมาทบทวนใหม่อันนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะเสียหาย
ค่ะ
และองค์การสุราก็คิดว่าเป็นองค์กรหนึ่งที่คิดว่าจำเป็นที่จะต้อง มาทบทวนว่าไอ้ประเด็นที่จะยุบถึงว่าน่าจะ น่าจะหยุดซะเพราะว่ามันเลยกลายเป็นจุดเล็กแต่มันจะขยายไปเป็นวงใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อันนี้ค่ะ
คือคือแนว เสริมนิดหนึ่งนะครับผมว่าจริงๆแล้วตัวนายกรัฐมนตรีนะเขาก็อาจจะอาจจะหวังดีก็ได้นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยแนวทางการขับเคลื่อนของสสเนี่ยอยากเห็นสิ่งที่หนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
ที่เขาพูดถึงว่าเขาต้องการที่จะ ทำเพื่อประชาชนนะ
ค่ะ
สร้างลดความเหลื่อมล้ำอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อประชาชนทีนี้ท้ายสุดวันนี้แนวทางการเคลื่อนไหวของสรสเนี่ยอยากจะดูว่าท้ายสุดเนี่ยความหวังดีของนายกเนี่ยแต่มันมีคนแอบอยู่ที่เป็นเงาอยู่เนี่ยมันเป็นใคร
อืม ค่ะ
นะเป็นใครที่แอบอยู่นะฮะโดยเฉพาะ สิ่งสำคัญที่อย่างที่ไปปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญบ้างอย่างเช่น
ค่ะ
ต้องการที่จะ ลดนะความสำคัญของรัฐวิสาหกิจลงซึ่งจริงรัฐวิสาหกิจมันเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
โดยโดยโดยส่วนใหญ่เลยนะและท้ายสุดเนี่ยถ้า อ่านดีๆยังมีอีกนิดหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะให้เอกชนเนี่ยเข้ามานะ คือผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเข้ามาถ้าเป็นภาษากฎหมายผมไม่ใช่นักกฎหมายนะแต่ว่าเหมือนจะมีความรู้สึกเหมือนเข้ามากอบโกยนะจากผลประโยชน์ที่อย่างที่ทางท่านเลขาทางเลขาได้ได้เรียนไปเมื่อสักครู่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สิบเอ็ดจุดแปด ล้านล้านไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งน้อยน้อยนะครับเพราะนั้นท้ายสุดเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณจะมาเนี่ยไปกอบโกยมาจากที่อื่นแล้วจะมากอบโกยในรัฐวิสาหกิจซึ่งเป็นสมบัติชาติเป็นสมบัติของพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ย ที่แอบอยู่เนี่ยคือใคร
ค่ะ
ซึ่งอาจจะแอบมาหลายๆครั้งก็ได้ ชุดที่แล้วก็อาจจะเป็นชุดนี้ก็ได้ที่แอบอยู่นะก็ลองดูนะคราวนี้ลองดูเผื่อนะด้วยความที่ทางนายกรัฐมนตรีนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็อาจจะอยากจะ
ค่ะ อื ม
ทำเพื่อพี่น้องประชาชนแต่มีกลุ่มเนี้ยไปแอบอยู่จะได้ออกมาจะได้แยกออกมาเสียเขาจะได้ทำงานเต็มที่นะก็ก็ต้องเป็นกำลังใจกันนะและส่วนหนึ่งก็ต้องดูนะต้องติดตามเพราะว่า
มีกลุ่มคนนี้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่นายกพูดนะกับ สิ่งที่
ที่กำลังเกิดขึ้นจริงค่ะ
บริวารแวดล้อมเนี่ยกำลังกระทำเนี่ยตอนนี้มันไม่มัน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 สวนทางกันครับ
มันสวนทางกันอยู่ค่ะ ค่ะ ถ้าเรามองอย่างนี้ได้ไหมคะ เป็นการโยนหินถามทางหรือเปล่า ว่าเอ๊ะ เห็นนี่เป็นองค์กรเล็กๆ องค์การเล็กๆ ยุบอันนี้ก่อน เพื่อต่อไปได้ยุบอันอื่นๆต่อไป เป็นไปได้ไหมคะ
ก็อาจจะเป็น
วัด วัดสัพพะกำลังของสรสเอง
ก็ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าคนมันน้อยร้อยกว่าคนเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
ถามกันเมื่อสักครู่ได้ออกทีวีครั้งแรกก็บอกออกทีวีครั้งแรกก็ยังเกรงๆกันอยู่เพราะว่าคือทำงานอย่างเดียว
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับใช้ประชาชนอย่างเดียวดังนั้นแล้วผมว่าดูจากหลักฐานเอกสารต่างๆที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะ ที่จะชัด
ค่ะ
ก็คือว่าเอาจากรัฐวิสาหกิจที่ ที่กำลังน้อยแรงต่อต้านน้อยก่อนแล้วค่อยๆขยายต่อไปนี่มีหลักฐานเอกสารไว้ชัดเจนดังนั้นแล้วผมก็คิดว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้น
เริ่ม ค่ะ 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 ค่ะ
ที่จะนำไปสู่ส่วนอื่นๆที่มันก่อนหน้านี้ที่เป็นปัญหาเช่นการบินไทยมันจะใหญ่เกินไปถ้าประกาศยุบทีเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นปัญหาแต่อนาคตก็ก็ไม่แน่นะครับว่าอาจจะ
อืม ค่ะ
ยุบต่อไปก็ได้เพราะวันนี้แนวโน้มอะไรต่างๆมันมันส่งสัญญาณอะไรอยู่เยอะพอสมควร
ค่ะ เรเริ่มทยอยทยอยกลิ่นเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว
อ่า เออใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วยช่วยกันกับตานะอย่าไปมองเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเพียงอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะไอ้สิ่งที่มันมีอยู่แล้วก็คือทรัพย์สินของประเทศชาติทั้งหมดเนี่ยมันมหาศาลเนี่ยจะรักษามันไว้ได้ยังไง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เรื่องสถานการณ์เรื่องของความขัดแย้งหลายส่วนนี่มันก็ ใช่ไหมนายกเองก็รู้อยู่
ค่ะ
นะฮะวันนี้ใช้ มาตรา สี่สิบสี่ ก็ก็ต้องดูกันต่อไปว่าที่สุดแล้วมันจะ ดำเนินการต่อไปได้ยังไง
ค่ะ กำลังจะถามกลับไปว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดสมมตินายกเห็นด้วยล่ะ เห็นด้วยที่จะไม่ยุบ เห็นด้วยกับฝั่งสรสว่าจะไม่ยุบ สามารถใช้อำนาจในมาตรา สิบสี่ ดำรงคงไว้ซึ่งองค์การนี้ได้ไหมคะ
คือความจริงตอนนี้ยังไม่ต้องใช้ก็ได้แค่แค่ส่งสัญญาณไปอย่างเดียวอย่าไปยุ่งกับเขาองค์การสุรามันมีความสำคัญแค่นั้นก็ผมคิดว่า
ยังไม่ ค่ะ อืมค่ะ คือไม่ต้องทำอะไรมากมายแค่ส่งสัญญาณเล็กๆค่ะ
เออเขาอยู่ได้อยู่แล้วสัญญาณเล็กสัญญาณเล็กไม่จำเป็นต้องใช้อำนาจมาตราสี่สิบสี่
ค่ะ
หรอก ซึ่งในนั้นมันเป็นเรื่องสำคัญใหญ่ๆนะเรื่องเกี่ยวกับกระทบกับความมั่นคงของชาติบ้านเมืองที่มันเป็นเรื่องใหญ่โตแต่องค์การสุราใช่มันเป็นองค์กรที่ทำภารกิจเพื่อประเทศชาติประชาชนความมั่นคงอยู่ด้วยแต่ว่าวันนี้มันดำรงอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปยุบ
อืม
เพียงแต่ว่านายกส่งสัญญาณไป
ขยิบตานิดนึงค่ะ
เออนี่เดี๋ยวมันก็จะไปยุ่งเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆจะเป็นเรื่องบานปลายไปก็แค่นี้ก็ก็จบแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องที่สรสถามไปเนี่ย ใช่ไหมก็
ก็ตอบให้ชัดหน่อย
อาชัดก็แค่นั้นเองถ้าจะบอกว่าจะจะตั้งอย่างนี้นะไม่ไม่แปรรูปแน่นอนแต่จะทำอย่างนั้นก็ก็ให้มันชัดว่าจะเอาอย่างไงเพราะว่าวันนี้เราก็อาจจะเดินไปข้างหน้าเดี๋ยวพอไปรู้จักเฮ้ยคุณคิดมากไปหรือเปล่าเนี่ยรู้ที่ผมคิดแบบเนี้ย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวก็จะกลายเป็น อะไรอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าเรา ไม่ศึกษารายละเอียดเราคิดมากไปปลีกวิตกไปแล้วก็จะเป็นปัญหาอีก
อืม เพราะว่าเพิ่งเพิ่งพูดนายกเพิ่งพูดไปเมื่อวันที่แถลงผลงาน หก เดือนว่าคนไทยน่ะชอบตกใจชอบตื่นตระหนกมานิดนึงก็คิดไปก่อน แต่นี่คือเรื่องมันดำเนินการมา สิบ กว่าปีแล้ว เราไม่ได้คิดไปเอง
ใช่
แต่มันกำลังเกิดขึ้นจริง แล้วถ้าเกิดอย่างนี้ล่ะคะ เรามองในแง่ร้ายที่สุดค่ะคุณรังสรรค์คะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันต้องยุบล่ะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนพนักงานจะทำอย่างไรกันคะ
มันถ้าเกิดจริง ๆ แล้วมันไปไม่ได้จริง ๆ
ค่ะ
การต่อสู้ของเราสู้ไม่ได้จริง ๆ เนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องมีต้องมีก็แค่ผลตอบแทน
ค่ะ
ซึ่งไม่มากไม่มายเลยนะ
ค่ะ
แต่เราก็หวังไว้ว่ามันคงจะไปถึงจุดนั้น
อืมค่ะ
เพราะว่าเราไงต้องสู้ก่อน
ค่ะ
ก็เหมือนเปรียบเสมือนแต่ว่าต่อยมวยเงี้ย
ค่ะ
ระฆังยังไม่ทันยกเลยโยนผ้าขาวยอมแพ้แหละมันไม่ใช่
อืม ใช่ ค่ะ
ยังไงเราต้องสู้ก่อน
ค่ะ แต่
เพราะถ้าไม่ ถ้าถ้าถ้าเรายอมเนี่ย รวบไปทีเดียวจบ
ค่ะ
คือคือ
คือเราต้อง
เราเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการยุบองค์กรเนี่ย เช่นรสพยุบไปเนี่ย คือมันมี ข้อขัดแย้งภายในกันคือบางส่วนเนี่ยสู้เพื่อองค์กรอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมอีกคนหนึ่งก็สู้ไปบางคนอายุเยอะแล้วก็เอาเงินดีกว่าเดี๋ยวออก
อืม เอาเงินก่อนค่ะ
ใช่ไหมทีนี้พอเกิดปัญหาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าภายในมันอ่อนแอ
ค่ะ
พออ่อนแอปุ๊บเนี่ยก็ก็ยุบ
ค่ะ
พอยุบปุ๊บเนี่ยองค์กรมันก็แตกสหภาพมันก็แตกเพราะว่าพอองค์กรมันไปแล้วสหภาพมันก็อยู่ไม่ได้มันก็ต้องไปพอไปเสร็จก็ไม่มีศูนย์กลางในการที่จะมาเคลื่อนไหวเรียกร้อง
อืม ค่ะ
ในเรื่องค่าชดชงชดเชยต่างๆเนี่ยวันนี้รสพยังฟ้องร้องกันอยู่เลยยังไม่ได้เงินเลย
อืม ค่ะ
องค์การแบตเตอรี่ นะฮะองค์การฟอกหนังหรือแม้กระทั่งไม้หาไทยที่ยุบไปเมื่อเร็วๆนี้ตอนนี้ก็ยังฟ้องร้องกันอยู่เลย
ค่ะ
และอยู่กันอย่างยากลำบากมากแล้วคนหนึ่งทำงานในเช่นองค์การสุราเนี่ย
อืม
อายุเท่าไหร่นะทำงานอายุคุณรังสรรค์ก็จะเกษียณอยู่แล้วคนอายุขนาดนี้ถ้าเกษียณไปไม่มีงานทำยุบออกไปได้เงินตอบแทนเป็นเล็กน้อยผมถามจะไปทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
และปัญหาเศรษฐกิจขนาดนี้ราคาสินค้าขนาดนี้
อืม ค่ะ
เงินจำนวนสักเอาเต็มที่ผมเอาไม่เกินสองล้านอ่ะ
ค่ะ
ล้านนึงจะถึงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหมแล้วเงินล้านเดี๋ยวนี้จะมันจะไปทำอะไรทีนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะปล่อยคนที่ เขาทำงานได้อยู่เนี่ยเคยรับใช้ชาติมาสร้างผลผลิต
อืม
ให้กับชาติบ้านเมืองมาโดยตลอดแล้วอยู่ๆเราก็ตัด ประหารชีวิตคนเหล่านี้ทิ้งเนี่ยมันไม่มันไม่ยุติธรรมนะผมคิดว่ามัน
ค่ะ
มันเลวร้ายเกินกว่าที่จะรับได้ดังนั้นผมคิดว่าก็บอกเขาบอกว่าก็ ก็ยังไงก็ต้องสู้
ค่ะ
คือสู้ไม่ได้ก็ต้องสู้เนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
ชีวิตคนเรามันก็อยู่มีอยู่แค่นี้เกิดมาแล้วก็ไม่สู้ก็ ใช่ไหมมันจะไปยังไง
ค่ะ ค่ะ
ชัยชนะเป็นของนักต่อสู้ตอนนั้นใช่ไหม
อืม พอคุณสาวิตพูดอย่างนี้ดิฉันนึกถึง เอ่อ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าภาคประชาชนรวมตัวกันได้เมื่อไหร่เนี่ย ไม่ว่าจะอำนาจรัฐหรืออำนาจใดไม่สามารถต้านทานได้ ยังไงคือถ้าร่วมกันต่อสู้แล้วยังไงก็น่าจะชนะนะ
ก็ชนะเพราะว่าคือผมคิดว่า
ค่ะ
คือ คือรัฐบาลเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยส่วนมากก็ ด้านหนึ่งที่ที่ถูกประชาชนไล่เนี่ยเพราะว่ามันไปทำในเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเขาทำในเรื่องดีๆเนี่ยผมคิดว่าเอาประยุทธ์ก็ ท่านนายกก็ถ้าทำในเรื่องดีๆอย่างที่ตั้งใจไว้นะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็คิดว่ามันจะมีเหตุผลอะไรที่ประชาชนไปไล่
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าประชาธิปไตยมันไม่ไม่มีไม่ไม่มีบริบทเฉพาะเรื่องของการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียวนะ ใช่ไหมประชาธิปไตย
ค่ะ
ใครก็ได้ที่มาทำหน้าที่ในการบริหารจัดการประเทศและประชาชนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์เนี่ย ผมคิดว่า ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยใครมันจะขึ้นไปไล่เนี่ยทำดิตอนเนี้ยเนี่ยคอร์รัปชันเนี่ยก็เอาใจช่วยอยู่นะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
ใครที่มันโกงกินไปแล้วเนี่ย นะคนที่อะไรเป็นถูกศาลพิพากษาไปแล้วต่างๆเหล่านี้ก็ดำเนินการ
ค่ะ ตามกลับมา
ดำเนินการให้มันเรียบร้อยแล้วก็อย่างที่บอกมาคดีเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยไม่มีอายุความเนี่ยก็ทำไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ให้มันเต็มที่เรื่องเนี้ยเรื่องของ ทรัพยากรดินน้ำป่าอากาศที่กำลังไล่รื้อกันอยู่เนี่ยที่ดินที่ถูกยึดครองเนี่ย
ใช่ ค่ะ
เอามาเลย
ค่ะ
นะครับไปทำประชาชนให้กำลังใจเพราะว่าประชาชนวันนี้ไม่มีที่ทำกินถูกยึดครองไปเห็นไหมนายทุนคนหนึ่งมีที่ตั้งห้าหกแสนไร่เป็นไปได้ยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ปฏิรูปที่ดินทำได้ไหมล่ะจำกัดการถือครองที่ดินไม่มีมากเกินไป
ค่ะ
ถ้ามีมากเกินกว่าที่กำหนดไว้ก็เก็บภาษีในอัตราที่ก้าวหน้า
ค่ะ
ทำในเรื่องแบบนี้ผมคิดว่าประชาชนให้กำลังใจอยู่นะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญพลังงานที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่กันเนี่ยประชาชนเขาเรียกร้องบอกว่าหยุด
ใช่
สัมปทานรอบที่ยี่สิบเอ็ดโน่นนี่นั่นปฏิรูปโครงสร้างราคาใหม่มานั่งดูกันสิว่า ทรัพยากรมันมีอยู่เท่าไหร่ที่ถกเถียงกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะเป็นแบบโน้นแบบนี้ที่จริงความจริงมันอยู่ที่ตรงไหนและราคาที่เป็นอยู่มันควรที่จะเป็นเท่าไหร่เปิดเผยข้อมูลออกมาทำไมไม่เปิดไหนตอนแรกๆบอกว่าจะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เสรีจะโปร่งใสธรรมาภิบาลจะเปิดเผยข้อมูลวันนี้กี่เดือนมาแล้วกี่ปีมาแล้วที่ประชาชนเรียกร้องหาข้อมูลว่าให้เปิดเผยข้อมูลวันนี้ยังไม่ได้รับเลยเนี่ย
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ทำในสิ่งเหล่านี้ผมก็เชื่อว่าประชาชนให้กำลังใจนะ
ค่ะ
ผมก็ให้กำลังใจนะถ้าทำในสิ่งเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายเรื่องรัฐวิสาหกิจก็มานั่งดูกันทีว่า
ให้กำลังใจเยอะ ค่ะ
มันควรที่จะปรับปรุงพัฒนายังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นตัวคานอำนาจยังไงคุณจะมาแข่งขันบริบทไหนคุณจะแข่งขัน
ค่ะ
คุณจะเข้ามาได้แค่ไหนแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เป็นสาธารณูปโภคสาธารณูปการเป็นความมั่นคงของชาติบ้านเมืองเนี่ยมันต้องการไว้ยามประเทศชาติเกิดวิกฤตเกิดประสบเพศภัยปัญหาอุปสรรคทั้งหลายเนี่ยมันต้องมีกลไกของรัฐในการเข้าไปจัดการปัญหาเหล่านี้
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณใช้เอกชนเข้ามาจัดการเนี่ย คือที่พูดมาทั้งหมดเราไม่ได้มองเอาเอกชนจะเลวร้ายทั้งหมดนะ
ค่ะ
เอกชนก็มีเป้าหมายของเขา
ค่ะ
การทำธุรกิจก็เพื่อหวังกำไรแต่ว่ารัฐเนี่ยกำไรก็คือประชาชนได้ประโยชน์สังคมเป็นสุข
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างที่พูดพูดกันอยู่นั้นนี่คือภารกิจของหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจดังนั้นผมก็คิดว่า วันนี้ก็ยังไม่สายเกินไปนะที่จะต้องกลับมา ดูในรายละเอียดว่าทิศทางในการปฏิรูปรัฐวิสาหกิจองค์การตุลาจะเป็นยังไงต่อไปไม่งั้นก็ สิ่งที่นายกพูดไปจะคืนความสุขให้ประชาชนเนี่ย
อืม
เมื่อวานนี้นักศึกษาก็ไปสัมภาษณ์ผมว่า ความสุขที่นายกจะคืนให้เนี่ยคิดว่าอะไรที่เป็นสิ่งพอใจ
ค่ะ
ผมบอกว่าผมผมไม่รู้ว่าผมทุกข์อะไรนะนี่
อืม ค่ะ
ใช่ไหมงั้นความสุขของประชาชนสิ่งนายกพูดนั่นคือถูกก็คือความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมอันนี้ถูกทีนี้ปัญหาคือว่ามันจะทำยังไง
ค่ะ สร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้น ค่ะ ค่ะ ทำทำ ทำได้หรือเปล่า
ถ้าทำให้สังคมอยู่ดีมีสุข ใช่ไหมประชาชนไม่มีความเหลื่อมล้ำกันมากเดินทางไปมาหาสู่กันไม่มีโจรผู้ร้ายคอย ให้เกิดหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาอันนี้ผมคิดว่าเนี่ยเนี่ยคือความสุขของพี่น้องประชาชนผมคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่ที่สิ่งที่จะต้องทำรวมทั้งเรื่องของการเข้าถึงการบริการสาธารณะต่างๆที่เรากำลังพูดถึงอยู่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า
ค่ะ
มันควรที่จะทำ
ค่ะ
แล้วก็ ทำแล้วมันก็มีรูปธรรมที่ชัดเจนอยู่ซึ่งก็สามารถที่จะให้นายกไปแถลงผลงานได้เนี่ยนะครับ
<chuckles>